ครับผมสวัสดีครับ เปิดช่อง Visa Birdy ThreeInOne วันนี้จะมารีวิว DVD หนัง DVD ครับ คือคือเรื่องนี้ นี่คือนี่เลยครับ Godzilla King of the Monster ชื่อไทยว่า Godzilla สอง ราชันแห่ง Monster ครับ ภาคสองครับ หน้าตาเป็นปกที่มาปะทะกับ Godzilla ปะทะสามหัวอะไรเนี่ยแหละครับ <laughs> เดี๋ยวมาอธิบายตอนนี้คือ คือก่อนก่อนที่ซื้อก่อนจะดูดูคองปะทะ Godzilla ปะทะคองก็คือเนี่ย เพิ่งเข้าฉายไม่นานเนี่ยที่มาปะทะกัน กันดูแล้วยังมันเลย เพิ่งจะบอกตามตรงคนดู คนดูเยอะพอสมควร เป็นเป็นอย่างมากรายได้ก็ประมาณหลายล้านกว่าบาท เท่าที่ดูก็สร้างรายได้เยอะด้วย ในจากนั้น ก็ปะ ก็ยังไงก็ อยากให้ใครแฟนหนังสัตว์ประหลาดอะไร ของผมมีสัตว์ประหลาดอะไรก็เก็บสะสมไว้อย่างดีครับ เพราะว่า ค่าย พี โอ เหมือน เหมือนไม่ต่อของ Warner Brothers แล้ว อีกอย่างมันทำ แพ็กเกจสวยอย่างดีครับ อืม ใช้ได้ครับ มันมีถ้าภาคไทยจะมีขอบตรงนี้ ถ้าเป็น กล่อง รุ่นสองภาษา รุ่นสองภาษาจะสวยงามนะ จะสวยพร้อมกันครับ โอเคครับ มามาที่เข้าเรื่องก่อนครับ เดี๋ยวมาบอกตอนท้ายเรื่องค่าย พี โอ เกิดจากอะไรครับ เดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีครับ เดี๋ยวแกะภายในก่อนรู้สึกว่ามัน มีแถบอะไรตรงนี้ ผมเนี่ยโอเค เดี๋ยวค่อยดูภายใน ข้างหลังจะเป็นรูปก็อดซิลล่าที่มาปะทะกันสวยงามเหมือนเดิม หน้าสันปกจะมีชื่อหนัง Godzilla King of Monster Warner Bros. Warner Home Entertainment อะไรค่ายอะไร เลซี่อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกชื่อค่ายอะไร Lost Light the King นะฮะ ศึกประจำบานเนี่ยปะทะกันสวยงามเลย ผมได้มา ผมได้ลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปกติขาย สามร้อย นะ เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ คนค่าส่งประมาณ ปกติสี่ สี่สิบบาท แต่มันถ้าใช้คูปอง ของ Lazada ในมันลดเหลือ สองร้อยยี่สิบ ครับ ถือว่าคุ้มนะ ใช้ใช้ ใช้คูปองครับ คูปองของ Lazada อย่างดีเลย ขนส่งก็คือ The Best Express อันที่แล้วก็คือของ Flash Express สี่แผ่นก็คือ Bird of Prey Bird of Prey Sound The Sound of Music Dark Knight แล้วก็ The Wonder Woman รอบนี้ก็คือ ก็คือ ก็คือเรื่องนี้ครับ เนี่ย The Best Express ครับ โอเค ฟีเจอร์ให้มาประมาณนี้ฉากเอาไปอะไรประมาณนี้ครับ อ่าน Godzilla สองจุดศูนย์ อะไรเนี่ย Ultimate Behind Ultimate ประมาณนี้ โอเค แพ็กเกจยังดีเลย อันนี้จะเป็นเครดิตใครเป็นผู้กำกับด้วย อันนี้แปลกใจนิดนึงทำไมเขียน R Warner Brothers อยู่ที่การผลิตหรือเปล่า อยู่ที่การพิมพ์ผิดพลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคครับ ระบบเสียงให้มาสี่ภาษานะ ตัวหนังตัวแผ่นสองให้อังกฤษอย่างเดียวครับ เสียงซับเสียงภาษาไทยมีครับ Dolby Digital อังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง โปรตุเกส ห้าจุดหนึ่ง สเปน ห้าจุดหนึ่ง ไทย ห้าจุดหนึ่ง แผ่นสอง อังกฤษอย่างเดียวครับ ซับไตเติลอังกฤษ ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ Chinese Korea โปรตุเกส สเปน ไทย ซับไตเติลแผ่นสอง อังกฤษ ใช้ตัวนี้ ฝรั่งเศส ไทย เดี๋ยวนะเป็นเจ็ดภาษา แผ่นสองจะเป็นสี่ภาษานะ ส่วนระบบภาพเป็น สิบหกต่อเก้า ครับ ความยาวของหนังประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นาที โห ยาว สองชั่วโมงด้วย สำหรับเรื่องนี้ จัดจำหน่ายโดยก็คือ ที่บอกว่าไม่ผลิตหนังใหม่แล้ว เป็นล็อตสุดท้ายคือ เอ็ม พี เอ็ม พี โอ ครับเนี่ยครับ เอ็ม พี โอ ก็คือล็อตสุดท้ายคือเรื่อง แฮร์รี่พอตเตอร์ ครับ ตัวกล่องสวมที่ผลิตล็อตสุดท้ายเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวตอนท้ายตอนแกะเสร็จก็มารีวิว ค่อยมาบอกอีกทีครับ เดี๋ยวมาแกะดูครับ มันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแถมข้างในด้วย มีเหมือนโปสการ์ดนี่แหละ จะแกะที่หัวก่อนครับ อีกอย่างสำคัญคือกล่องสวมด้วยครับ นะครับ เดี๋ยวแกะแป๊บนึงครับ โอเคครับ แกะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง อย่ามีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยๆแกะก่อนครับ ยังมีซีลติดอยู่ โอเค เดี๋ยวพยายามแกะก่อนแป๊บนึง อ่า แกะเรียบร้อยหน้าปกก็เหมือนกันทุกอย่าง มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเกิดออกมา อ่า โอ้ย แถมมีแถมการ์ดด้วยโชคดีไป เดี๋ยวดูตัวแผ่นก่อน ตื่นเต้นเลย ในตัวแผ่นก็ แผ่นหนังเป็นสีฟ้า แผ่นสองเป็นสีขาว โลโก้ แผ่นแรกจะเป็นสี โลโก้สีขาว แผ่นสองสีน้ำเงิน ด้านหลังจะเป็นรูปปัดที่มาปะทะกันครับ อืม สำคัญแผ่นใหม่กิ๊กเลย เดี๋ยวดูสภาพกล่องก่อน ยังดีเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวแกะตัวโปสการ์ดก่อน ผมไม่เคยเห็นนะ แต่ถ้าออกมาใหม่ๆก็เดี๋ยวแกะให้ดูว่ามีอะไรมั่ง น่าสะสมไม่เคย อาจจะมี Godzilla แล้วก็มีอะไรมั่งเนี่ยนะครับ มี Godzilla Rose Monster ก็ตายอะไรเนี่ยแหละครับ โอเค มีทั้งหมด อืม มีสี่ใบครับ โคตรคุ้มเลย ลดราคาด้วย ด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันทุกอย่างครับ อยากแกะ ตัวกล่องก็กระดาษ กระดาษลื่น ตื่นเต้นเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บการ์ดก่อน ก็โอเคครับ การ์ดสวยงามด้วยครับ แจ่มเลยครับ ให้ไปห้าดาวเลย แพ็กเกจสวยดีเออ พูดถึงก็เกี่ยวกับ เอ็ม พี โอ ก็คือ เอ็ม พี โอ เหมือนจะไม่ผลิตหนังใหม่แล้วครับ อ่า ผมก็เลยใจหายเลยครับ เห็นเขาบอกว่า ว่าไม่จะไม่ผลิตหนังใหม่ๆ ก็ใจหายใจคว่ำเลยครับ คนสะสมหนังก็ ผมยังคนคิดอย่างนี้ ผมก็ไม่ซีเรียสครับ ผมก็เก็บไปเรื่อยๆครับ ถ้าส่วนไหนก็ ถ้าใครยังไม่มีเก็บก็หนัง อันไหน อันไหนก็ทำใจนิดนึง ต้องสนับสนุนแผ่นจริงครับ มีลิขสิทธิ์แท้ครับ อย่างผมก็คุ้มตรงนี้ครับ เนี่ยแถมการ์ดด้วย ตอนออกมาใหม่ๆก็ประมาณ เรื่องนี้ก็สามร้อยกว่านะ นี่ลดราคาแถมการ์ดด้วยครับ เห็นในเพจว่าไม่มีโปสการ์ดด้วย แต่ของผมแปลกนิดนึง แพ็กเกจสวยดีด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณ อ่านี่ครับสงสัยผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับที่นี่ขอ ไปวางโชว์ตรง ตรงนี้แหละก่อนครับมันมีแถบเดียวกันครับเพราะว่าเพราะว่ามันปะทะกันใครยังไม่ได้ดูก็อดซิลล่าปะทะคอง ก็ไปหาดูได้ในโรงครับ โอเคครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ